สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2566 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตนะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ หมายว่าในวันนี้สวิงขึ้นสวิงลงนะครับเช้าก็ลงไปเยอะนะครับ เราก็สวิงกลับขึ้นมา
แรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
ตอนนี้ก็ เมื่อสักครู่ก็อยู่ที่ 1,600 จุดนะครับ ก็สวิงขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้คือเขาลบอยู่ที่ 1,599.08 จุดนะครับ สถานการณ์ก็ยังคง ไม่แน่นอนนะครับ MAI ก็ยังคงบวกอยู่ 1.5 จุดนะครับ เห็นไหมครับว่า เซตนั้นก็เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะครับ ประเด็นของมันก็คืออยู่ที่ข่าวดังๆ ในช่วงนี้ก็จะเป็น สหรัฐนั้นก็ไม่โอบอุ้มแบงค์นะครับ ก็ปล่อยให้แบงค์ล้มไป เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ความสำคัญเมื่อ แบงค์นะครับสหรัฐไม่โอบอุ้มแบงค์หมายความว่าเขาก็ปล่อยให้แบงค์ล้มไปเลยครับแต่ว่าประชาชนนั้นก็ยังสามารถถอนเงินของเขาออกมาได้นะครับประเด็นก็คือว่าเมื่อแบงค์ของสหรัฐเป็นแบบนี้ สถานการณ์ต่อไปของแบงค์ไทย ก็จะมีโอกาสโดนเขาเรียกอะไรนะหายไปบางแบงค์เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มันจะเป็นสถานการณ์ทอดกันมานะครับ ถ้าเกิดว่าแบงค์ของญี่ปุ่นให้บริการหรือต้องปิดกิจการไปก็น่าจะเป็น เช่นนั้นนะครับ เราก็มาดูสถานการณ์ของเซตกันดีกว่านะครับ โดยที่เราจะแกนจาก MAI แล้วก็ตลาดเซ็ตซึ่งจริงๆ set sector ของแบงก์จะมีอยู่ในเซตนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราจะให้ ความสำคัญของ volume ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ดูในแบงก์ใน sector ของแบงก์นะครับ กด save กด run screen นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างของแบงก์ก็จะมีกี่แบงก์ก็จะเกิดออกขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ในนี้เราก็จะเห็นว่าตัวที่มี volume เข้ามาที่สุดนะครับ ก็จะเป็น TTB นะครับ TTB นั้นก็ยังมีโอกาสที่ยังคงจะทำกำไรได้ โดยนะครับ เช้านี้นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเช้าประมาณสัก5โมงกว่า5โมงครึ่งกว่านะครับ volume นะครับของ TTB นั้นมีมากแล้วก็มี value อยู่2แสนหนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่มี volume รองลงมาก็จะเป็น KBank แต่ว่ามี value มากทีเดียวนะครับ แล้วก็มี TCAP นะครับที่ธนชาตก็ SCB แล้วก็มี KTB แล้วก็มี LHFG นะครับ แล้วก็มี KKP มี BBL มี CIMB แล้วก็ TISCO แล้วก็ BAY ทีนี้เราจะเข้าไปดูทีละแบงก์กันนะครับ ตัวแรกนะครับสถานการณ์ของตัวแรกนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เข้าไปดูใน view quote ของเขานะครับ ตอนนี้นะครับราคาของเขา by volume ก็อยู่ที่สำหรับตัว TTB นะครับ by volume อยู่ที่ 0.41% Sell ก็อยู่ที่ 54 นะครับดูโดยทั่วไปดู Bid Offer ก็จะเห็นว่า รอรับซื้ออย่างเยอะนะครับที่ 4 43 ล้าน volume นะครับแล้วก็มีทางฝั่งเสนอขายก็ขายมาที่ 1.38 ราคาเสมอตัวนะครับถ้าเราดูแบบนี้นะครับไปดูที่ไฮไลท์ของเขานะครับจะเห็นว่าเขาเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเสมอตัว 0.00% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.43% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 0.72 มี PE 9.41 เท่านะครับ มี yield อยู่ 5.29 ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก แล้วก็มีกำไรสุทธิต่อหุ้น EPS อยู่ที่ 0.15 นะครับ แล้วก็มี DPS คือมีการปันผลนะครับอยู่ที่ 0.05 นะครับ กลุ่มแบงก์ของตัวนี้นะครับก็จะเป็น TTB อาจจะเป็น TMB แล้วก็ธนาชาตินะครับควบรวมกันนะครับสำหรับ TTB เข้าไปดูนะครับ ใน จังหวะของเขาก็คือนะครับจังหวะของเขานั้นขออนุญาตอ้างอิงนะครับว่าแนวโน้มของราคานะครับจะเป็นไปตามนี้นะครับที่เราได้ดูแล้วก็ ศึกษามานะครับคือถ้าราคาผกผันกับเวลานะครับไปทางขวาแบบ Infinity คือไม่มีขีดจำกัด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression เมื่อราคาต่ำสุดมันจะดันตัวเองขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แล้วก็จะดันตัวเองลงมาที่จุดต่ำสุด แล้วก็จะดันตัวเองขึ้นไปที่จุดสูงสุดเป็นแบบนี้เป็นทางไปทางขวามือโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือบทสรุปของการเคลื่อนตัวของถ้าไม่เชื่อเราก็ลองย่อนะครับย่อเข้ามาแล้วก็ดูจังหวะการเคลื่อนตัวของราคานะครับ ว่าเป็นไปอย่างที่เราได้เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับ ก็คือนะครับเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในกรอบเขาอยู่ต่ำสุดเขาก็จะต้องเคลื่อนตัวขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับเมื่อจุดสูงสุดเสร็จเขาก็จะเคลื่อนตัวลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับเมื่อจุดต่ำสุดเสร็จเขาก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไปที่จุดสูงสุดในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นจังหวะให้เข้ารับหรือเข้าเก็งกำไรใน TTB นะครับเพราะจังหวะถัดไปเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แต่ว่าคือเราต้องดูจังหวะของเซ็ตวันนี้เซ็ตอยู่ที่ 1,599 นะถ้าเซ็ตยังคง sideway ขึ้นไปที่ 1,600 ราคาก็จะไปที่จุดสูงสุดที่เราคาดการเอาไว้คือ 1.50 แต่ถ้าเซตลงต่ำกว่า 1,500 อาจจะไปที่ 1,400 ราคาตัวนี้ก็อาจจะลงต่อลงต่ำลงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway down ถ้าราคายังคง sideway ยังคงต่ำลงมาเรื่อยๆ ถึงกว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตัว linear regression เนี่ยนะครับ ตัว linear regression ก็คือตัวสีเขียวสีแดงใหญ่ๆนี่นะครับ เขาจะเปลี่ยนทิศทางถ้านะครับ ถ้าราคายังคง sideway อยู่ด้านล่างเกินกว่า 1 อาทิตย์นะครับ ตัว linear regression เนี่ยเปลี่ยนแนว sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะมา sideway ขึ้น sideway ลงอยู่ด้านล่างนี่นะครับ นี่คือแนวโน้มนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าตอนนี้นะครับถ้าหุ้นไทยสามารถพุ่งเลย 1,599 ขึ้นไปที่ 1,600 หรือ 1,700 ได้สถานการณ์ราคายังคง TTB จะไปที่ 1.5 นะครับ แต่ถ้าสถานการณ์ของเซ็ตยังคงร่วงนะครับ เซ็ตร่วงมันจะเป็นตัวบีบบังคับให้ราคานั้นกดต่ำลงมาประมาณนี้นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ ที่เราสแกนมาทั้งหมดเนี่ยเราก็บอกไม่ได้ว่าตัวไหนจะถูกยุบไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ประเด็นก็คือว่า แบงก์ตอนนี้ แบงก์ก็ถ้าเกิดสามารถยังคงได้รายได้จากดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มีรายได้สม่ำเสมอยังคงมีอยู่นะครับยกเว้นว่ามีแบงก์ใดแบงก์หนึ่งนะครับที่ไม่สามารถที่จะเก็บดอกเบี้ยหรือว่าไม่สามารถที่จะเก็บเงินจากลูกหนี้ได้นะครับก็อาจจะเป็นปัญหาให้แบงก์นั้นถูกยุบไปก็เป็นไปได้นะครับแต่เท่าที่ดูนี่ก็คือยังคงมีโอกาสที่จะไม่โดนยุบแน่นอนตอนนี้แบงก์ที่ น่าจะเป็นจังหวะให้เก็งกำไรก็จะเป็นตัว TTB ตัวแรกนะครับ เพราะว่ามี volume เข้ามาเยอะนะครับเราจะเห็นว่าราคานั้นก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแต่นะครับที่เราพูดทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องยึดเซตเป็นหลักสำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้เซตบวกลบบวกลบอยู่ที่ 1,600 จุดดังนั้นถ้าเกิดมันสามารถยืนขึ้นเกิน 1,600 ได้ราคาของหุ้นแต่ละตัวก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับถ้าไม่สามารถจะทำต่อไปได้ก็ราคาก็จะร่วงลงมานะครับแล้วก็จะร่วงทุกตัวเลยนะครับประเด็นก็คือว่าตรงนี้เราต้องไปมองดูว่าถ้าเข้าลงมาเขาจะลงไปที่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ indicator เข้าไปนะครับใส่ indicator เข้าไปให้ดูนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็น TTB ทางแอดมินก็บอกว่าควรจะรอรับที่ 1.36 แล้วก็รอรับถ้ามันลงมาที่ 1.31 นะครับคือเส้น200วันนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาย่อลงมานะครับเขาจะย่อลงมาที่ บริเวณเส้น200วันแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเขาจะมีโอกาสย่อลงมา ชนเส้น200วันแล้วก็สวิงตอนนี้ก็คือว่าจังหวะของเขานั้นย่อตัวลงมานะครับ volume ต่างๆย่อลงมาเพราะเซตนั้นย่อตัวลงมานั่นเองแต่ถ้าเราดูจาก indicator นะครับมันก็ยังคงจะ sideway ด้านข้างสลับ MA สลับ MACD นะครับ ส่วน RSI ก็อยู่ระหว่างกำลังขึ้นไปที่ 40 ถึง 70 overbought ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังคงสามารถออกด้านข้างได้นะครับถ้าเซตยังคงอยู่ที่ 1,599 หรือ 1,600 นะครับถ้าเซตร่วงลงมาเมื่อไหร่เราจะได้เห็นจุดแรกถ้าเกิดจุดแรกเขาจะลงมาเขาจะลงมาที่ linear regression ต่ำสุดก็คือ 3.1 ไอ้ 1.36 ถ้าเขาลงมาที่ 1.36 ก็จะลงมาที่ 1.335 แล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะบอกว่าถ้าคุณเข้ามาชมนะครับ ใน sector ของแบงค์นะครับแบงค์ที่ยังมีโอกาสทำกำไรก็จะเป็น TTB แต่ไม่ใช่ช่วงที่จะทำกำไรมากมายนะครับถ้าเกิดเข้าตอนนี้คือเห็นไหมครับราคาเขาเริ่มร่วงลงมานะครับราคาลงมาที่ 37 38 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเซ็ต ราคาลงมาเราต้องหมายความว่าเราต้องหยุดซื้อขายนะครับ เราต้องรอตลาดสักพักนะครับ เพื่อให้ตลาดตัดสินใจเลือกทางนะครับ ทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็นำเรียนให้ท่านนักลงทุนได้เห็นนะครับว่า ถ้าเซ็ตร่วงลงมานะครับ เรารอเขาลงมาให้สะเด็ดน้ำให้เขาลงมาตอนนี้ดู RSI ก็ได้นะครับ ดู RSI ของเซ็ตนะครับ ต้องดูเซ็ตประกอบใช่ไหมครับ เราต้องดูเซ็ตประกอบ ดูเซ็ตประกอบเราต้องดูว่าเขาจะลงมาที่ต่ำสุดเท่าไหร่ของเซ็ตนะครับเซ็ตเราต้องดูที่ อะไร เราต้องดูที่จุด RSI นะครับ ใส่ RSI เข้าไป ใส่ RSI นะครับ ดูว่าเซ็ตถ้าเซ็ตยังคงลงต่ำความหมายของเซ็ตยังคงลงต่ำราคาของหุ้นก็จะร่วงลงต่ำเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้จังหวะของเซ็ตคือเป็นลักษณะเหมือนมีแรงซื้อ มีแรงต้านในการซื้อนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,600.42 นะครับ คือมีแรงต้าน มีแรง พยายามที่จะสู้นะครับไม่ให้ราคาเซ็ตร่วงนะครับถ้าเซ็ตยังคงเป็นเช่นนี้นะครับ จังหวะก็คือราคาต่างๆ ก็ยังคงอยู่กับที่หรือเสมอตัวนะครับ ก็ยังคงมันยังคง sideway ออกด้านข้างได้นะครับ ถ้าเราดูแบบนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ RSI อยู่ที่ 2.29.67 นะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้คือเขาสามารถต่ำลงมาได้อีก แล้วก็ MACD ยังคงชี้ลง แล้วอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ก็หมายความว่า เซ็ตก็มีโอกาสที่จะร่วงต่อไปนะครับ เซ็ตมีโอกาสที่จะร่วงต่อ มาถึงตรงนี้เราก็จะบอกว่า ถ้าเราดูจาก indicator ของเซ็ตแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น volume เป็นทั้งภายนอกภายใน แล้วก็ดูที่ RSI นะครับ คือเขายังคงชี้ลง แล้วก็ดูที่ MACD นะครับ ดูที่ MACD ก็ยังคงชี้ลงต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แบบนี้ก็หมายความว่าเซ็ตยังคงร่วงนะครับ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นต่างๆ มันก็จะลงตามนะครับ มันจะค่อยๆกดตัวเองลงต่ำตามจังหวะของเซ็ตนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ เราแนะนำว่าท่านนักลงทุนอย่าพึ่งซื้อนะครับ หรือถ้าเกิดท่านมีอยู่ในพอร์ตต้องพิจารณาขายออกนะเพื่ออะไรครับ เพื่อท่านจะได้มารอซื้อเมื่อมันอยู่ที่ต่ำที่สุดนะครับ จะต้องมารอซื้อที่ต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากให้ท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับ ท่านพิจารณาดูแล้วกันนะครับ จากที่เราเรียนให้ท่านทราบว่าถ้า set sideway down เนี่ย มันเป็นจังหวะที่ดี ถ้าเราขายตอนที่มันยังคงตอนนี้ที่ถ้าท่านมีกำไรท่านก็ขายไว้ก่อนเลยนะครับ ขายเสร็จพอมันร่วงลงมาถึงมันอาจจะลงไปที่1,200หรือ1,100นะครับ สำหรับเซ็ตนะครับ ถ้าลงไปถึงตรงนั้นราคาของ หุ้นต่างๆนี่ ของถ้า KBank ตอนนี้อยู่ 117 ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 180 นะครับ TCAP 99 ก็น่าจะอยู่ประมาณที่ 70 หรือ 80 เราไปรอซื้อตรงนั้นดีกว่า ถ้าเขายังคงลงแบบนี้นะครับ จะให้ดูก็คือนี่นะ มาตรงนี้นะครับ จังหวะคือมาที่ประมาณ 20 นะครับ มันต้องลงต่ำถึง 20 เราก็ไอ้20 30 แล้วมันก็ค่อยดีดกลับคืนขึ้นไปนะครับ คือจังหวะมันย่อตัวเราก็ดูจังหวะของอดีตที่ผ่านๆมาของเซ็ตนะครับว่าแนวโน้มของเขานั้นเป็นอย่างไร อันนี้ที่มาหลังๆนี่เราไม่ต้องไปดูเกี่ยวกับคือการเคลื่อนตัวของเขานะครับ ว่าจะมีโอกาสลงมาหลุดที่ จะลงมาที่ 1,540 ถ้าเขาลงมาทำ new low นะครับ มันจะมี new low ใหม่เรื่อยๆนะครับ new low เดิมอยู่ที่ 1,500 อยู่ที่ 1,600 1,590 ใช่ไหมครับ ถ้าเขาต่ำกว่า 1,590 เป็น 1,580 จังหวะแบบนี้นะครับเราต้องขายพอร์ตทุกอย่างเราต้องถือเงินสดเอาไว้นะครับทำกำไรก็เกิดท่านไม่ใช่นักลงทุน VI นะครับ ถ้าท่านเป็น VI ท่านก็ไม่ต้องเปิดหรือไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดกราฟดูนะครับ ก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเองแล้วเดี๋ยวมันจะกลับฟื้นขึ้นมานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันต่ำสุดมันต้องดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุด แต่ไอ้ตัวนี้ก็คือว่ามันลงมาต่ำแล้วแบบนี้แล้วก็ต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ ต่ำกว่าเส้น200วันเนี่ยจังหวะของมันถ้ามันจะดีดกลับขึ้นไปมันจะชนเส้น200วันมันแล้วมันก็ต้องผลักตัวเองลงมาแล้วก็สะสมแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปมันอีกหลายจังหวะอีกหลายอาทิตย์นะครับถ้ามันสามารถพุ่งกลับขึ้นไปมันก็จะไปชนเส้น200วันผลักลงมาผลักราคาลงมาแล้วก็สะสมค่อยพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เป็นจังหวะที่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเกิดท่านนักลงทุน ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องมาเชื่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านเข้าใจท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ จังหวะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดู value นะครับ value เยอะที่สุดก็จะเป็น KBANK นะครับลองมาก็เป็น SCB นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจังหวะช่วงจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู KBANK ก่อนนะครับ KBANK นะครับเขาก็ลงมาต่ำตามกรอบ linear regression นะครับเขาร่วงลงมานะครับ ก็มีโอกาสที่จะร่วงต่อนะครับสำหรับ KBANK นะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับ KBANK นะครับเคยร่วงลงมานะครับ แล้วนะครับ ตัว SCB นะครับก็เป็นเช่นเดียวกันและต่ำกว่าเส้น 200 วัน แบบนี้ก็หมายความว่า ในกลุ่มของแบงก์เนี่ยจะมีการ ลงมาได้อีกนะครับ ถ้าจะทำกำไรทำกำไรต่อวันได้นะครับ แต่ว่า ท่านมองถึงระยะไกลนั้น ช่วงนี้ยังคงเป็นจังหวะ sideway down แนะนำให้ท่านว่าให้ดูให้ดีนะครับของ BBL นี่ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป แต่ประเด็นคือว่าถ้าเซ็ตยังคงราคา BBL ก็ยังคงต้องลงต่อแล้วเมื่อลงต่อราคาของ linear regression ก็จะกลับทิศทางตอนนี้ sideway up ก็จริงแต่ว่าอีกประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ราคาของ Linear regression จะ sideway down นะครับถ้า sideway down ราคาของ BBL ก็จะค่อยๆลงมาที่100กว่าๆนะครับ100 100 120 130นะครับอันนี้เราก็เรียนมาเตือนให้ท่านนักลงทุนได้รับทราบก่อนนะครับอันนี้ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปเตือนภัยถือว่าเป็นคลิปเตือนภัยเพราะว่าเซตนั้นหลุด 1,600 จุดลงมานะครับเซตหลุด 1,600 จุดนะครับยังมีหลายตัวที่เราคือช่วงนี้จะเป็นขาลงทั้งนั้นเลยนะครับเป็นช่วงจังหวะลงนะครับไม่มีตัวไหนที่เป็นขาขึ้นนะครับราคานั้นอยู่ linear regression ต่ำสุดนะครับแต่ถ้าดูตรงนี้ก็คือว่ามันมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับถ้าเซตหักตัวแล้วก็ บวกขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะเข้าช้อนที่ดีนะครับก็ควรจะเข้าช้อนที่ดี คือถ้าเซตบวกขึ้นไปในจังหวะนี้เขาบอกว่ามันเป็นจังหวะต่ำสุดถ้าเกิดเข้าช้อนตรงนี้ราคามันจะ sideway ขึ้นไปแต่ถ้าเซตไม่บวกเซตยังคงลงต่อราคาจะร่วงลงมาไม่ว่าเป็นตัวไหนก็ตามนะครับอันนี้จะเห็นว่าราคาอยู่จุดต่ำสุดเห็นไหมครับจุดต่ำสุดคือ linear regression ด้านล่างสุดนี้นะครับในหลายตัวนะครับ เราก็เข้ามาก็จะเห็นว่าราคาของแบงก์นั้นอยู่ในจุดล่างสุดของกราฟนะครับคือจุด linear regression ล่างสุดพอมาตรงนี้เสร็จถ้าเซตยังคง sideway down นะครับแทนที่ราคามันจะสวิงกลับขึ้นไปนะครับราคาของแบงก์แต่ละตัวก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาแล้วก็เปลี่ยนแกน linear regression นะครับอันนี้คือแนะนำว่าเป็นการเตือนขั้นแรกนะครับครั้งแรกนะครับเราเตือนท่านแล้วนะครับเตือนท่านแล้วนะครับแล้วแต่ท่านจะพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะความเคารพนะครับ channel นี้นะครับ Stock Bangkok เราก็มาเตือนท่านนักลงทุนนะครับว่าควรชะลอการลงทุนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็น VI ท่านก็ไม่เป็นไรนะครับท่านก็ไม่ต้องดูกราฟเราไม่ต้องทำอะไรเลยท่านก็ DCA ไปเรื่อยๆนะครับแต่แล้วถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนรายวันนะครับให้เล่นรายวันแต่ไม่ใช่เล่นนานไม่ให้ถือนานเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นชาวดอยนะครับเพราะมันจังหวะของมัน sideway down ลงมาก็เรียนให้นักทุนได้รับทราบเอาไว้อันนี้เป็นกลุ่มแบงค์นะครับเราก็ คลิปนี้เราก็จะมาเตือนท่านนักทุนเกี่ยวกับกลุ่มแบงค์นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับในการลงทุนนะครับเพราะว่าเซตนั้นต่ำกว่า 1,600 จุดเรียบร้อยทีนี้ขาถัดไปมันก็จะค่อยๆร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่ากลุ่มแบงค์นี่มีตอนนี้ยังมีสีเขียว2ตัวก็คือ TISCO กับ TTB นะครับตัวอื่นๆนั้นเริ่มแสดงตัวว่ามีโอกาสที่จะร่วงลงมานะครับก็ ด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับในการทำกำไรของเราก็คือขายเมื่อเรามีกำไรนะครับขายหมูดีกว่าไม่มีหมูให้ขายก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงซะอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ถ้าเกิดท่านชอบคลิปแนวนี้นะครับเรามาเตือนให้ท่านได้รับทราบก่อนที่มันจะเป็นจังหวะที่สูญเสียเสียหายต่อไปท่านก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับสมาชิกรายเดือนนะครับกดคำว่าสมัครนะครับในปุ่ม ในหน้านี้นะครับท่านก็เห็นปุ่มสมัครตรงไหนท่านก็กดแล้วก็บริจาคเข้ามาเริ่มเศษเงินนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ35 บาทนะครับก็ไม่ได้ขอมากขอหมายนะครับเพื่อ เป็น เป็นและกำลังแรงใจและสำคัญสำหรับการดำเนินงานต่อไป เราก็จะได้มีคลิปมาเตือนภัยท่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านนักลงทุนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ